ช่วงนี้เศรษฐกิจไทยแย่มากเลยนะครับ ค่าครองชีพกับเงินเดือนมันก็ดูสวนทางกันไม่พอนะยังมีกระแสที่ไม่รับคนอายุเกิน สามสิบห้า ปีเข้าทำงานอีก ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ อายุไขเฉลี่ยของคนไทยมันอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ปี แล้วคำถามคือ ถ้าเราไม่ได้ทำงานเลยกับอีกเกือบ สี่สิบ ปีเนี่ยเราจะเอาเงินไหนมาในการดำรงชีวิตช่วงนั้น และนั่นนะครับก็คือเหตุผลที่ที่ทำให้ผมสนในเรื่องราวของหุ้นปันผล ผมเองก็มีประสบการณ์ตรงนะสำหรับการไม่รับคนที่อายุมากกว่า สามสิบ เข้าทำงาน สามสิบห้า เนี่ยอาจจะดูดีไปหน่อยด้วยซ้ำนะครับ จริงๆแล้ว สามสิบ กว่าเนี่ยก็ไม่ค่อยรับเข้าทำงานแล้วนะครับ โดยตอนนั้นผมต้องการเปลี่ยนสายงานก็เลยไปทำการ reskill มาใหม่ อย่างที่สื่อหลายๆช่องออกนั่นแหละครับ แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วหลังจากที่ผมใช้เวลาเรียน หก เดือนในการเรียนจบเนี่ย ปรากฏว่าที่ทำงานส่วนใหญ่นะที่เป็นเอกชนเนี่ยไม่รับคนอายุมากกว่า สามสิบ เข้าทำงาน จะมีก็แต่พวกบริษัทประกัน ซึ่งท้ายที่สุดแล้วสายงานที่ทำจริงๆอ่ะมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่สายงานในด้านที่เราเรียนหรือเราอบรมมาครับ ฉะนั้นนะครับ คนส่วนใหญ่ที่อายุมากกว่า สามสิบ ขึ้นไปแล้วหรือ สามสิบห้า ขึ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็เลย พลิกไปหาอีกทางเลือกหนึ่งก็คือเรื่องของการเป็นข้าราชการ เพราะว่าได้ทั้งงานไม่พอนะครับยังได้ของเงินปันผลอีกด้วย โดยคนไทยโดยมากเนี่ยหันกลับมารับราชการมากขึ้น เพราะว่ามีเรื่องของความมั่นคง แล้วก็เรื่องของเงินบำนาญ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตามนะครับ เดี๋ยวนี้เขาก็จะมีพยายามผลักดันให้ข้าราชการรุ่นใหม่หลายๆส่วนเนี่ยเปลี่ยนจากเงินบำนาญเป็นบำเหน็จซึ่งจ่ายก้อนเดียวจบ ทำให้ท้ายที่สุดแล้วทุกคนก็ติดกับดักอยู่ดีว่า พอเกษียณมาสมมติอายุเกิน หกสิบละ แล้วยังไม่เป็นยังไม่ตายเนี่ยคำถามคือจะใช้เงินจากตรงไหนในการดำรงชีวิต ซึ่งท้ายที่สุดแล้วนะครับ มันก็ต้องมาจบลงที่จุดเดียวก็คือหุ้นปันผล ซึ่งวันนี้ผมมีเทคนิคเคล็ดลับในการเลือกหุ้นปันผล ซึ่งผมใช้กับตัวเองเนี่ยเป็นเวลา สอง ปีกว่าให้อยู่รอดในตลาดได้ยาวนาน
บนหน้าจอเนี่ยที่ผมให้ดูนะครับก็เป็นพอร์ตผมจริงๆนะครับสองปีก็ชนะ ตัวของตลาดหลักทรัพย์หรือเซ็ตซึ่งเป็นเส้นสีส้มได้นะครับในส่วนของเงินปันผลเนี่ยเราจะพบว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยผมลงทุนมาเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆจนล่าสุดนะครับเงินปันผลประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คิดง่ายๆครับถ้าคุณมีเงินสักแสนหนึ่งอะปีหนึ่งคุณได้ หมื่นสามพัน ครับโดยที่คุณไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะวิธีการคืออะไร วิธีการนะครับก็เราจะใช้ตัวของ Trading View เป็นหลักเลยนะครับก็ไปทำการโหลดเอานะครับจากตัว App Store หรือ Play Store ก็ได้พิมพ์เข้าไปนะครับ T R A D I N G นะครับ V E W กดเข้าไป หลังจากที่เข้ามาแล้วนะครับเรากดตรงในส่วนค้นหานะครับ ทำการลบทุกอย่างออกก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราพิมพ์ในส่วนของตรงนี้เราใช้เป็นตลาดหุ้นไทยนะครับก็พิมพ์เป็นเซ็ต ก็พิมพ์เป็น T H A I Thailand นะครับก็จะเป็นเซ็ต แล้วหลังจากนั้นนะครับเราไปดูในส่วนของ นี่ครับ ดี ไอ วี Yield Percent นะครับ เราพิมพ์ไปเลยนะครับคือขอ อ่ะ สี่ถึงหก แล้วกันนะครับ moderate กลางๆ แล้วก็หลังจากที่เราได้แล้วนะครับ เราก็จะมาดูเขาก็จะบอกนะครับว่าหุ้นแต่ละตัวที่เราเลือกมาเนี่ยมันมี dividend yield เท่าไหร่นะครับ ตามเกณฑ์ที่เราต้องการนี่ อย่าง ที ซี เนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ โคโคโค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ เอ็ม ที ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ Advice ห้าจุดเก้าหก เราลองเลือกสักตัวก็ได้ครับ สมมุติอย่าง Advice กดเข้าไปครับ เรากดหนึ่งครั้งนะครับ เรากด Open Advice in Superchart ครับ Advice นะครับ เราก็ทำการเลือกเทคนิคตรงนี้ให้เป็น อี เอ็ม เอ นะครับ ยี่สิบ ห้าสิบ ร้อย สองร้อย นะครับ วิธีการง่ายๆเลยเราจะทำการซื้อนะครับ ก็ต่อเมื่อเส้นสีแดงเนี่ยมันอยู่บนสุด สีน้ำเงินมันอยู่ล่างสุดนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเส้นสีแดงเห็นไหมฮะ อยู่บนสุด สีน้ำเงินมันอยู่ล่างสุดนะครับ แล้วขายเมื่อไหร่ครับ ขายเมื่อเส้นสีน้ำเงินมันอยู่ล่างสุดแบบนี้ครับ แล้วเส้นสีแดงมันอยู่ บนสุดแบบนี้ แล้วมันก็จะทำให้ได้ผลตอบแทนนะครับ แบบเท่าที่ผม กระทำได้เลยครับผม
สุดท้ายนี้นะครับที่ผมมาแนะนำเทคนิคเรื่องราวของหุ้นปันผลเนี่ยเพราะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นในสังคมไทยครับที่จะทำให้เราทุกคนไม่กดขี่ ผมเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มของคนที่ขับ Grab ขับ Bolt ต่างๆ บอกเลยนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยตัวของแพลตฟอร์มเนี่ยกดขี่ผู้ขับมาก เพราะว่าหลายคนนะไม่มีทางเลือกในการไปอาชีพอื่น โดยเฉพาะผู้สูงอายุ อย่าหาว่าพี่สอน ขอบคุณครับ